สองเหตุผล ที่ เอช ไอ วี หรือโรคเอดส์รักษายาก ฟังโปรบีเลยค่ะ อันนี้แหละที่ยาก อันนี้คือเหตุผลนะที่ยากก็คือเขาบอกว่าเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยพอมันเข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าเรารับยาต้านแล้วนะ เขาเคยเข้าไปแทรกอยู่ใน ซี ดี โฟร์ ของเราตัวไหนเนี่ย บางทีเขาก็แอบซ่อนอยู่เงียบๆได้หลายปีด้วยค่ะ คือยาเนี่ยอาจจะไม่ไม่ทันได้คุม เพราะว่าเขาเข้าไปแล้ว แต่ว่าเขาเข้าไปแอบ เขาเข้าไปแอบอยู่ คือเซลล์ ซี ดี โฟร์ เนี่ยจริงๆแล้วตามเวลาเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีการหมดอายุไขนะ ตายไปตามอายุอะนะคะ แต่ว่าตัว เอช ไอ วี เนี่ยนะคะ ที่มีรหัสคำสั่งการแพร่กระจายขยายตัวของมันเนี่ย มันยังแอบอยู่ใน ซี ดี โฟร์ ใน ดี เอ็น เอ ของ ซี ดี โฟร์ เนี่ยได้ยาวนานมาก แล้วก็วันดีคืนดีเนี่ยเขาก็บอกว่ามันสามารถที่จะปะทุนะคะ แล้วก็สั่งการขยายตัวมันเนี่ยในเซลล์ของ ซี ดี โฟร์ แตกตัวออกมาเพิ่มได้อีก เช่นเดียวกัน ทั้งๆที่เรากินยาสม่ำเสมอ เขาบอกว่ามันก็มีเหตุการณ์แบบนี้ได้ แต่ก็เปอร์เซ็นต์น้อยนะคะ คือมันเป็นเปอร์เซ็นต์ต่ำมากที่จะเกิดแบบนี้ แต่มันยังมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดได้ มันก็เลยยังไม่สามารถที่จะกำจัดได้หายขาดอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันยังแอบอยู่นั่นเอง ส่วนเหตุผลที่สองที่มันรักษายากเนี่ยก็คือว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับยา ต้านอันนี้ คือยาเนี่ยเขาก็มีราคาประมาณหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็อย่างเช่นที่ South Africa นะคะ เป็นที่ที่มีผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี เยอะที่สุดคือเป็นมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ทั่วโลกนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ที่ South Africa เขาบอกว่าผู้ที่สามารถที่จะรับยาได้และยาต้านเนี่ยไปถึงเขาเนี่ยนะคะ ถึงแค่เศษหนึ่งส่วนสามเท่านั้นเองของผู้ที่ติดเชื้อทั้งหมด เพราะฉะนั้นมันก็เลยยังมีการแพร่กระจายของเชื้อ เอช ไอ วี อยู่ในผู้คนของเรานี้นะคะ เพราะว่ายาไปไม่ถึง รวมทั้งถึงประเทศอื่นด้วยเนี่ยนะคะ ก็คือแต่ละประเทศเนี่ยก็ยังมี report นะคะ ว่ามีผู้ติดเชื้ออยู่สม่ำเสมอ <laughs> ยังมีอยู่ทุกปีนะคะ เพราะว่าเนี่ยอาจจะเป็นด้วยเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจนะ หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะ ที่มันก็มีผลทำให้ บางคนเนี่ยไม่ได้รับยาต้านนะ ยาต้านไม่ถึง นั่นรวมมาถึงบ้านเราด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื้อเนี่ยนะคะ ก็เลยยังไม่หมดไป ก็ยังมีแพร่กระจายกันอยู่ ไม่สามารถที่จะรักษาให้หายขาดได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยข้อจำกัดเนี่ยนะ แล้วก็สองเหตุผลนี้เนี่ยนะคะ ทาง เรานะคะ ทางทุกคนเนี่ยนะ ทางสาธารณสุขเอ่ย หรือ ดับเบิลยู เอช โอ เอ่ย หรือทั้ง ช่อง Channel ของบีเนี่ยนะคะก็เลยอยากจะรณรงค์นะคะให้ทุกท่านเนี่ยป้องกันนะคะป้องกันดีกว่ารักษาเพราะว่ารักษาเนี่ยมันไม่หายขาดนะคะเพราะนั้นป้องกันเนี่ยดีที่สุดวันนี้เนี่ยก็มาคุยให้ฟังว่ายังรักษาไม่หายขาดนะคะการติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยยังรักษาไม่หายขาดรักษาไม่ได้ ต้องป้องกันเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณคิดว่าข้อมูลวันนี้นะคะมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้บีด้วยนะคะแล้วก็กด subscribe YouTube ให้บีด้วยค่ะบีก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆอีกนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย